สวัสดีครับ ผมบิวอีสานบ้านๆครับ มื้อนี้นะครับก็มาเด้อครับ มากินข้าวแลงนำกันนะครับ วันนี้ก็ตำปลาร้านะครับ จากแฟนคลับนะครับ เจนนี่จอมแสบนะครับ เพิ่นส่งมาเบิดเครื่องกระปุกแล้ว กินยังไงวะ
หัวแต่ไทยติ
หัวแต่ไทย กินไปเบิดเครื่องปุกแล้ว
ปิ้งปลา
ครับ ปิ้งปลาครับ
ปลาเข็ง
เข็งหัวแต่ซิดขึ้นมาสดๆร้อนๆเลยครับนี่ นะครับ นี่ตำปลาร้ากับผัดไทยนะครับ ที่เพิ่นส่งมาอีกครับ เพิ่นส่งมาสองเทื่อนะครับ นี่แม่ผัดสู่กินเรียบร้อย ครับ เมนูมื้อนี้ครับ ต้มไข่เป็ดนะครับ โอ้ สีสันงามขนาดเลย กับลวกผักครับ บักเขือกับบักกะดิ่ง ภาษาไทยเอิ้นหยังเกาะ บวบ
บวบ
บวบยังไง
เอ้า ก็บวบตั๊ว
บวบหมู
ไม่หวัน นั่นนี่เรามาถ่ายแล้วย่างหนีเลย หน่อยๆนี่ มาเด้อครับบัดนี้ มา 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 จักสิกินกับหยังละ ซิมผัดไทยก่อนแล้ววะ บ่ได้กินนำหมู่อยู่เบิดแล้ววันนี้ ห่อสุดท้ายเด้ครับนี่ อันนี้ได้ปะ
ไปกัดลิ้นเจ้าของอยู่เด้อ
ห่วย ตำห่อนั้นมื้อนั้นกินกันบ่ได้ ห่อแปะซะ ห่อคำนี้แหละ มา มากินต่อครับ เมื่อกี้ตามภาษามาเดียวโทรมา กินเนี่ย ห่วย มันสิซอดใจยัง กินแต่ไข่ก็พอ เอา เอา กินหลายเท่ามันสิอ้วน เอานี่ เอา บำรุงไป
บำรุงมันหลาย
กินแต่ไข่ก็พอแล้ว กินหลายๆ เอาล่ะ สิใส่หลายๆ พริกไทยบ่ โอ้ นึกว่ามันสิซอด
โล
โล
มันยังโล
สูตรใดวะ
มันยังโล
โล มันโล
มันยังมันโล
ห่วย
ปุ่นตีปุ่นตีปุ่น
ตีพี่ก็ได้
เอา เอา เอา
ไม่ยากหรอกนะ เขาหลายอยู่ ให้ลงสี คุยตำปลาแดกบาดนะ แซ่บบ่ ปลาเข็งฝีมือเนี่ย ซิดมาให้นะ
นี่หลายหลาย มันสิคิดไปขาย
<laughs> เรามันบ่กินเนาะ ได้แต่ปลาซิวเนี่ย เอาไปก้อยนะ มื้ออื่นเฮ็ดก้อยปลาซิวสู่กินเด้อ
มันบ่สดหรอก
บ่สดบ่ เฮ็ดส้มปลาน้อยก็ได้ซั่น
เพิ่นบ่ย่างเฮ็ด
ให้แล้ว
ให้หลายอยู่บ่
หลายเติบ
เดี๋ยวเราก็เฮ็ด
เป็นไง คือบ่ปากบ่บอกวะ
มาถ่ายกล้องคนกินข้าว
แพนด้าไปไสวะ โอ้ มันถืกล่าม ลืม
มันเกลียดแล้ว
เขาไปกินเงี้ยวกันเด้อ
ไอ้วะครับ พาไปแล้ว พาไปแล้ว
ยามมื้อแลงลูกเขยสิมากันใส่หูอีก
ครับ ไข่เป็ด สดๆ จากรัง จากคอกหั่นดอก
เฮ้ย ตึ้ม เฮ้ย เฮ้ย ลูกโทษปะ
ยังวะ
เอาเบิ่งบอล
โอ้ ถ่ายไปบ่ได้ดอก เพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีก มื้อนั้นก็ซั่วสิอัพได้
ลิขสิทธิ์
คลิปพวกลิขสิทธิ์เพลง
บ่มีเพลงหรอก
ภาพเนี่ย
อ๋อ นี่เสียงพ่อแม่นสิ
บ่ ทหารกล้องไป ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ ขอจบคลิปนะครับ ไว้ส่ำนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
เป็นไดริเวอร์เมื่อคืนนี่